You make me feel so.
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ เห็นแล้วตาลุกเปิดตัวเลขโบนัสหากฮาลันด์พาแมนซิตี้ชิว3แชมป์สื่อดังของอังกฤษเปิดเผยตัวเลขจำนวนเงินโบนัสที่เออร์ลิง เบลฮาลันด์จะได้ทะลุ 215 ล้านบาทเลยทีเดียว ถ้าหากเขาช่วยให้แมนซิตี้ชิว3แชมป์รวมทั้งตัวเองได้ดาวซัลโวและบัลลงดอร์อีกด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงอยู่ในเส้นทางที่ดีกับการคว้า 3 แชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพในฤดูกาลนี้หลังจากเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเฉือนชนะลีดยูไนเต็ด2-1 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เรือใบสีฟ้าฉีกหนีอาร์เซนอลไปแล้ว 4 คะแนนในพรีเมียร์ลีกหลังทั้ง 2 ทีมลงเตะ 34 เกมเท่ากัน ขณะที่ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกจะเจอเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศส่วน FA ครับจะเล่นรอบชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนี้ ขณะที่สื่อดังของอังกฤษได้รายงานว่าเออร์ลิง เบลฮาลันด์กองหน้าแมนซิตี้จะได้รับเงินโบนัสสูงถึง 5 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 215 ล้านบาท หากซีซั่นนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสามารถคว้า 3 แชมป์ได้สำเร็จ และตัวเองได้ดาวซัลโวกับบัลลงดอร์อีกด้วย ดาวยิงชาวนอร์เวย์วัย 22 ปี จะได้โบนัส 1 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 43 ล้านบาท ถ้าหากแมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 1 ล้านปอนด์ถ้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีก 350,000 ปอนด์หรือราวๆประมาณ 15 ล้านบาท หากคว้าแชมป์ FA ครับขณะเดียวกันฮาลันด์จะได้โบนัสเป็นตัวเลข 6 หลัก ถ้าได้ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกซึ่งไม่น่าจะพลาดหลังนำโด่งที่จำนวน 35 ประตู และอีก 1 ล้านปอนด์หากไปถึงขั้นได้รางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ นอกจากนั้นฮาลันด์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ PFA และสมาคมนักข่าว รวมทั้งติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA ก็ยังจะได้โบนัสอีกก้อน ส่งผลให้ถ้าทำได้ทุกอย่างจะฟันเงินเข้ากระเป๋าทะลุ 5 ล้านปอนด์ทันที เอาละครับฮาลันด์จะพาแมนซิตี้คว้า 3 แชมป์ได้หรือไม่ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ